เราจะแบกกระเป๋าเป้ลูกใหญ่เดินทางเข้าป่า สังคมป่าเบญจพรรณที่มีไผ่เป็นหลัก กล้วยป่าก็จะพบทั่วไป พบตามที่โล่งที่มีแสงส่องมาถึงพื้นดิน บางช่วงในป่าเราจะเห็นช่องว่างของป่า ต้นกล้าเหล่านี้จะเติบโตได้ดีมากๆในช่องว่างที่มีแสงส่องลงมาถึง บางครั้งเราจะเห็นต้นไม้ต้นใหญ่ที่หักโค่นลงมาทำให้เกิดเป็นช่องว่างขนาดใหญ่ในป่านั่นเอง นั่นหมายความว่าต้นกล้าต้นเล็กกำลังจะเติบโตได้ดี เพราะแสงเป็นสิ่งสำคัญในการเติบโตของต้นกล้านั่นเองครับ บ้านเราก็จะมีป่าผลัดใบกับไม่ผลัดใบ ทุกครั้งที่เราสำรวจป่าเราก็จะเก็บพันไม้ มาดูเมล็ดอย่างใกล้ๆครับ และนี่ก็คือเมล็ดพระเจ้าห้าพระองค์ ซึ่งอยู่ในป่าดิบนั่นเอง พระเจ้าห้าพระองค์อยู่วงเดียวกับวงมะม่วงนะครับ แต่ว่าวันนี้เราเก็บมาเยอะเลย เราเตรียมตัวจะเพาะต้นกล้าของพระเจ้าห้าพระองค์ ว่ากันว่าขึ้นยากมาก